สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อมือถือมาใช้งาน แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือนรวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดอีกครั้งหนึ่งของมือถือน่าซื้อนะครับ เป็นมือถือในแบรนด์ Samsung สำหรับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี นะครับ มือถือรุ่นนี้ต้องบอกว่าสเปคดี แล้วก็ราคาถูกนะครับ ใครที่สนใจอยากจะซื้อมือถือรุ่นนี้มาใช้งานนะครับ เดี๋ยวลองมาดูราคาดูโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับเดือนกุมภาพันธ์กันนะครับว่ามือถือรุ่นนี้ลดราคาเหลือเท่าไหร่ ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus กล้องหลังให้มา สาม ตัว ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมา สิบสาม ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลเป็นชิป MediaTek Dimensity หกหนึ่งศูนย์ศูนย์ Plus Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ นะครับ ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ สำหรับหน่วยความจำ แรมก็ให้มา แปด กิกะไบต์ รอมหรือว่าความจุมีทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไฟได้ ยี่สิบห้า วัตต์ มือถือรุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ ห้า มกราคมนะครับ มีให้เลือก สอง สี นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี รุ่นนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาก็มีมาให้ดูทั้ง สอง แบบไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบติดโปรหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ท่านสนใจแบบไหน เดี๋ยวลองนำราคานำโปรโมชั่นมาเปรียบเทียบกันได้นะครับ ไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีราคาจากหลายร้านเลยมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกัน เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Lazada โดยตรงนะครับ เป็นร้านมือถือของทาง Lazada สำหรับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ จากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือเพียง เจ็ด พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปรโมชั่น Lazada Electronic Sale นะครับ ลดราคาตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ มีคูปองส่วนลดพิเศษแจกเพิ่มให้นะครับ มีให้เลือก สอง สีวิธีการจ่ายเงินก็สะดวกแบบไหนเลือกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางการจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ สินค้าก็จะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วันนะครับ มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อกันที่ร้านที่สองนะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี มีทั้งรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ จากราคาปกติ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับ ความจุก็มี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ขายโดยทาง Power Buy Online นะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ราคานี้เป็นรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ วิธีการจ่ายเงินก็สามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ ถ้าเราสั่งซื้อเราสามารถไปรับสินค้าที่ร้าน Power Buy ได้เลยนะครับ สินค้าก็จะเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี นะครับ จากทางด้านแอป Lazada นำมาให้เลือกกันทั้งหมด สาม ร้านนะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าจะเข้าไปดูคูปองส่วนลดก่อนก็ได้นะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี นะครับ แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ หรือว่าจะเลือกเป็นรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ก็ได้ ตัวเครื่องเป็นสินค้าเคลียร์สต็อกนะครับ ประกันจะเป็นประกันร้าน ราคาก็จะถูกหน่อยนะครับ ขายอยู่ที่ หกพันสามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ มีให้เลือก สอง สีนะครับสำหรับความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากร้านให้ด้วยนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง สำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A สิบห้า นะครับ มีทั้งรุ่น สี่จี แล้วก็ ห้าจี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดถึง สิบแปด เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก สอง สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Lazada Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หก พันแปดสิบ บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบแปด เดือนนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วย หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรโมชั่นใหม่สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นะครับ จากทั้ง สาม ค่ายมือถือมาดูราคาใหม่ราคาล่าสุดกันนะครับ ว่ามือถือรุ่นนี้ลดราคาเหลือเท่าไหร่ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านค่าย True Move H กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี นี่เลยนะครับ ล่าสุดซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ถ้าสั่งออนไลน์ก็จะมีส่วนลดเพิ่มให้อีกประมาณ หนึ่งพัน บาท ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือว่าประมาณ สามพัน บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง สี แต่ว่าบางสีสินค้าก็จะหมดชั่วคราวนะครับ โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบหลายราคา เริ่มกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True Move H นะครับซื้อได้ที่ราคา สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ สัญญา สิบสอง เดือน โปร หกเก้าเก้า ราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร สี่เก้าเก้า ราคา หกพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทั้ง สาม โปร มีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ส่วนลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า ค่าเน็ตล่วงหน้าไม่ต้องจ่ายนะครับ โปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา ห้าพันเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร หกเก้าเก้า ราคา ห้าพันเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ทุกโปร สัญญา สิบสอง เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์ ซื้อได้ที่ราคา สี่พันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ แปดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า สัญญา สิบสอง เดือน ถ้าเป็นโปร หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า ราคา ห้าพันเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกันนะครับ แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ราคา ห้าพันเก้าสิบเก้า บาท ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทุกโปร สัญญา สิบสอง เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่านะครับ ขายอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ ดูต่อกันที่ค่ายที่สองสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับ ก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี มีทั้งรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรจะไม่มีนะครับ จะมีขายเป็นเครื่องเปล่าเท่านั้น ราคาก็ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ สำหรับรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ส่วนถ้าเป็นรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกก็ แปด พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่างกัน หนึ่งพัน บาทเท่านั้น เพราะฉะนั้นแนะนำนะครับเลือกเป็นรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์จะคุ้มกว่า มีให้เลือก สอง สีนะครับ วิธีการสั่งซื้อเราสามารถเข้าไปสั่งซื้อที่เว็บไซต์ของ ais ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ ซึ่งล่าสุดสำหรับ dtac Galaxy A สิบห้า ห้า จี สินค้าจะหมดนะครับ จะมีเป็นรุ่น เอ สิบหก ห้า จี ซึ่งเป็นรุ่นใหม่แทนนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจ ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนโปรโมชั่นเน็ตก็ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับลูกค้า dtac แบบรายเดือนนะครับ ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าคนที่เปิดเบอร์ใหม่ก็ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีให้เลือก สอง สี ซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อนะครับ หรือว่าอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A สิบห้า ห้า จี นะครับ ซึ่งคลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดสรุปราคาใหม่ล่าสุดมาให้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ หรือว่าซื้อเครื่องเปล่า ถ้าท่านสนใจอยากจะซื้อราคาพิเศษ หรือว่าอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มนะครับจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้เลยลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป แต่ว่าถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะมีเป็นของค่าย True dtac นะครับราคาเริ่มต้นที่ประมาณ สามพัน บาทเท่านั้น ชอบแบบไหนก็เลือกซื้อกันได้เลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ทีคลิปหน้า สวัสดีครับ